ปาเจโร่สาเหตุของแอร์ไม่เย็นนี่ฮะตู้รั่ว แต่มาดูสภาพตู้กันนี่ น่าจะล้างสองกล้องมานะ ก็ล้างน้ำยาไม่หมดแล้วก็มีคราบ เมือกเต็มเลยด้านหน้าและด้านหลัง นะ อันนี้ สรุปแล้วตู้รั่วเปลี่ยนตู้ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูความเย็นภายในรถกัน ปาเจโร่นะ หลังจากเปลี่ยนคอยเย็นด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูความเย็นภายในรถกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมเริ่มที่เบาะหน้าก่อนเลยนะ เบาะหน้า จับอุณหภูมิได้ที่ประมาณ 16-17 องศานะประมาณ 17 องศาอันนี้ด้านเบาะหน้านะ เดี๋ยวมาดูเบาะแถวกลาง เบาะแถวกลาง จับอุณหภูมิได้ที่ประมาณ 18 องศานะเบาะแถวกลาง แล้วก็เดี๋ยว มีเบาะแถวหลังอีกหลังสุดเลย หลังสุดนี่ ปีนมาหน่อย หลังสุดนี่ก็จับอุณหภูมิได้ที่ประมาณ 19 องศานะโดยประมาณ 19 องศา ก็อันนี้มีตู้หลังด้วยนะมีตู้ด้านหลัง มีช่องลมด้านหลัง ก็อุณหภูมิถือว่าทั่วรถนะ แล้วก็ อันนี้เป็นตู้ที่เราถอดออกมาดูสภาพนะ รถท่านใดเป็นแบบนี้บ้างนะแอร์ไม่เย็น มัน เอา